เพิ่นว่าเห็นเพิ่นถือกระบอกมา
ห่วยห่วยห่วย
FC ว่าอย่างก็ FC ว่าอยู่ใกล้ผู้จัดการมะเดี่ยวไม่ปลอดภัยเจ๊
ไม่ปลอดภัยว่าซั่น
เออ
ว่า
ก่อนจะว่าเราเนี่ยไปดูแลแม่ผมก่อนนะ
ขอจะโดน
ก่อนสิมาบอกผู้อื่นว่าบ่ปลอดภัยไปดูแลอันพ่อกับแม่มึงอยู่บ้านก่อนจ้า
เออเนี่ยโอ้แรงมากนี่
ให้มันจิบ่สวยแม่
แม่วีนเลยเหรอ
สวย
ให้แม่วีนนะ
เออแม่วีนแล้ว
เดี๋ยวไม่สวยแม่ เดี๋ยววันนี้จะพาไป
นี่เห็นไหม
นี่ วัด
ว่าโต๊ะมันนี่อุ้งอิงสิบ่กินข้าว
อันนี้อย่างนะ
ว่าสิกินก๋วยเตี๋ยว
มันจะเราลงลอง
วัดพ้นคา
วัดพ้นคา
ไปยืนข่าวเพื่อนเนี่ย
วัดบันพ้นคาแตกแล้วนี่ไปสองคนนี่
เป็นยัง
ถล่มทลายเลย
สะ
นะ
FC
สะ
สะเลย
อย่ามาใกล้อุ้งอิงนะขอจกมด
เอาอีนี่มากจังเลยนี่มึงอยู่คนละวงแหม
เออนี่
เห็นไหม
เอาแล้ว
เห็นไหมเขาโพสต์อยู่บอสโจบอกอยู่ว่า ก่อนจะไปถ่ายวงอื่นให้ขออนุญาตหัวหน้าวงก่อน
หัวหน้าวงให้มาได้
มึงขออนุญาตเขาหรือยัง
พ่อบอกว่ามาเลยมาขึ้นเวทีก็ได้พ่อ
เออ
เหรอ
นี่
แล้วมายังไงเนี่ยอยู่วงสอง
พ่อบอกให้มาติดไฟไม่ใช่เหรอ
ฮะ
เพื่อนบอกคนติดไฟค่ะ
กูไม่ได้ถ่าย
กับคนติดจอ
กูมาเฉย
FC เดี๋ยวผู้จัดการผู้ใดผู้จัดการ
ทั้งผู้จัดการทั้งหมอลำพ่อๆกัน
ๆโอ้ยไปเลยไปหอยคว้าลำเพิ่นโชว์พะนะ
โอ้ย
โอ้ยเขาเคยมึงของงานนี่
เขาคือให้เขา
หน่อยแม่
เดี๋ยวอันนี้สาวหน่อยนะครับ
มาผิดวง
นะจ้า
มาผิดวง
แอบอ้างได้ดิแอบอ้างได้ดิ
เออแอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนการออกเอาออกเนี่ยเพื่อนการออกเนี่ย
อันนี้ซันอันลำพ้นโชว์ได้นี่
อันพี่มโน
จ้านาโนจ้าลูกนาโนจ้านาโนจ้าลูก
เปลี่ยนชื่อใหม่แล้ว
พี่มโนมโนไปเองเลย
คลิปนะ
ผมเปลี่ยนชื่อให้แอดมินอาร์มาเดียวแล้วนี่ลงเลยนะ
แล้วพี่
นาโน
นาโนนาโน
ไปว่าเลยนาโน
ชื่อจริงชื่อหยังบอกน้องไป
โนอันน้ำ
ผมเองเปลี่ยนชื่อให้ใหม่ผู้จัดการมาเดียวผู้จัด
จากคือกัน
แอดมินผู้จัดการมาเดียวแทบช็อก
พี่ชื่อยังจ๊ะ
นาโนนาโน
ชื่อจริงชื่อจริง
ชื่อจริงจ้ะ
กับนาโนนั่นล่ะ
ว่าซื้อหลีแกซื้อสาลิสายังบวก
ซื้อมาแม่แล้วบอกอยู่แล้วซื้อสมใจ
บ่ซื้อยังบ่
เอา
ชาติใช่บอก
เอาไปแม่เอากำลังใจป๊าทำงานนะ
ช่องไหนนี่ช่องไหนนี่
ช่องปาล์มนะ
ปาหน้าครับเสียบี้มานะ
โอ้
บอกว่าไปหาอีหลานจะเข้า
ฝากให้ FC ติดตามลุงหน่อย
ช่อง
ลุงปาล์มนาลำเพลิน Official
Official
ฝากกดติดตามลุงหน่อยเด้อ
กดติดตามในเด้อจ้ะ
ร้านมาอยู่เปิดเพลงร้านค่ะ
ถึงบ้านแล้วแลนอ้อมห้านนิกเข้ามา เออ นั่นกีฬาตบมือไปแล้ว ไปแลนอ้อมห้านนิก
อย่าหาวาอย่าหามาปล่อยเด้อ
แล้วพี่มาโน่ ซื้อไม่เด้อนี่เด้อ
พี่มโน
ที่ไหนที่บอก FC จะมาพี่มาโน่
ล่าสุดได้เสื้อใหม่แล้ว
ว่าน่ะคือผ่านเวลาเราอยู่กับแบบมันเดียวไม่สองต่อสอง
เขาเป็นเพื่อนกันดิ
เป็นเพื่อนกัน นอนคนละเตียง
ลืมซื้อบัตรจอง
นอนคนละเตียง
อันนั้นสร้างอย่าง
อ้าวคือบนนอนน้ำกันเลย
ไอ้สร้างโกน
ไล่มือแรกครับ 119 บาท
ย่านนั่น อย่าโกนแห้งโพด
เดี๋ยวมือใครเดิมครับที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจครับ
ฉันโกนแห้งโพด
บัตร119 บาทครับ3วัน333 6วัน600
เป็นผู้หญิงเป็นทอมเหรอ
เออนั่ง
มาเดียว
นั่งเป็นทอม
มาเดียวเป็นทอมเหรอ
ซื้อดู
มาเหมากี่วันนะ
6วันครับ
แต่ว่าเมื่อคืนนี่ซีเมนแฟนเป็นโทรมาเด้อัน
แน่
นอนแล้วนอนแล้วตอนนั้น
นอกใจเข้าเลยจังไหน
ปิดไฟแล้วนอนแล้วขนาดนี้ทำอย่างนี้อยู่เด้ ซีเมนแฟนเป็นโทรมาเนาะ
แม่อยังเงี้ยดักละ
นางคืออะไรได้มาหน้างานสามารถจะปิดได้เลย
ลูกเดียว
อลิทำไมไม่พูดลูกทำไมไม่พูด
อันนี้พูดไม่ได้
ทำไมไม่พูด
ไล่ผลแล้วเมื่อเนี่ย
แค่นี้แหละ
อลิงงอลิงงเลย
วัน
เรียกพี่หญิงสิบาทเรียกพี่หญิงสิลูก
เสาอากาศก็มีเนาะ
สัญญาณตัว
ของเฮาก็มี
ของเขากับ
จะนอยซีเริ่มไปเศร้าเช็คแล้วนะคะ
ไปเด้อ
เอาพ่อเอกหาย
นี่ FC เริ่มมาขอลายเส้นแล้วนะคะ
กี่กิโล
พอขับรถมาไกล
สวัสดีนะคะ
นี้ใช่ไหม
ปลอดฝนปลอดฝนไปแล้วไปใครจะมาเชิญมาได้เลย วันนี้ปลอดฝน
ปลอดโปร่งหรือ
ปลอดโปร่งปลอดโปร่งวันนี้ปลอดโปร่ง
อยากเรียนน้ำมารีดบ่ บ่นอ
มาแล้วแล้วอามอนอลีมีผู้เบา เป็นเอื่อยเขาแล้วเดนี่ตัวใหญ่
บอดเดือดโดนแล้วแต่ว่าผู้น้อยที่ซื้อนี่
อลีคือผู้ใหญ่จากเกลือ
อย่าไปถามน้องเจ้าของนั่นเอา มาได้สิไง
แหงแงยังขึ้นเรียกหน่อยแหงแงแหงหนาขึ้นเรียกหน่อย
โอ้ เอา
เจ้าเล่นคือหมูบ่นี่ เจ้าอยู่บ้านไหน
บัตรเท่าไหร่นะ190 บาท บัตร200ครับพี่น้องมากครับ ถือว่ามื้อนี้ครับ สนามกว้างมากนะครับเป็นลานปูนอย่างดีครับ ครั้งนี้เคยมีประวัติอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงที่พ่อโจมอบมินิให้กับพี่ เพชรสหรัฐน่าจะเป็นสนามนี้แหละครับ แต่ตอนนั้นสนามนี้ยังไม่ใช่ปูน แต่มารอบนี้เป็นปูนอย่างดีเลยครับพี่น้อง
เป็นขี้ดินแห่อยู่
ตอนนั้นยังเป็นขี้ดินแห่ มาครับมาเลยครับมองเก่ามองเดิมครับพี่น้องมากกันมาบ่ได้ขอบคุณปิดครับ119 บาทแบบรายวันนะครับแล้วก็แบบเหมา3วันครับ333 บาท
กินด้วยไหม
6วัน666ครับไปที่
เฮ้ย ลืมไว้ไหน
มันร้อนนะ
ลืมไว้นู่น
ฉีกก่อน
มันผู้ใดมาก
หิวเหรอเธอกินข้าวผัดรถไฟ
ให้กำลังใจอีหลาได้นะคะ อยู่ที่ ตลาดเสริมสุข
บางบ่อสมุทร
บางบ่อสมุทรปราการค่ะ
ปกติข้าวผัดจะเป็นสีเหลืองทองๆใช่ไหมถ้ามันใส่สีเหลืองจะแบบออกดำๆแต่ไม่ได้ดำหรอกสีน้ำตาล
จะหวาน
ใช่
อันนี้พูดกับลุงหน่อย
ลุง ท่านั่งท่านไหมอะไร
เขาไลฟ์สดไหม พี่มหาจะไลฟ์สด
มีบ้างหันกับ
แกไลฟ์สดใช่
ไลฟ์สดของอะไร
ของเฟซบุ๊กหรือเปล่า
ไลฟ์เพจของยูทูบ
เลิกไลฟ์ยูทูบมานานแล้ว
หันมาด้านนี้แองกี้
อุ้ยหนูทำไมตาหวานจังเลย
เหมือนใครเหมือนพ่อหรือเหมือนแม่
อะไรอะไร
ระหว่างพ่อกับแม่ใครสวยกว่า
ฝากขายบัตรด้วยนะครับใครที่ไลฟ์สดขึ้นนะครับช่องเจวันเจทูนะครับฝากขายบัตรให้ด้วยนะครับช่วยองค์กรครับ
คือพี่มวนแล้ว
อย่าลืมครับพี่น้อง
คิดว่าตอนนั้นเป็นไปไหมหยอกใหญ่ไหม
ลูกปิยานะจ๊ะ
เอ้าปิยะแม่ลูก
ยาวๆไปเลย
ลูกปิยานะจ๊ะ
200 บาท
เอ้า
คืนนี้เจอกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยู่ใกล้ก็มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ
ไม่รู้ฉัน